ครับก็กราบสวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยนะครับวันนี้ก็อยู่กับศึกเพชรยินดีรายการใหญ่วันนี้ที่ราชดำเนินนะครับเริ่มชกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปวันนี้ถ่ายทอดสดทางพายทีวีนะครับเสียค่าชมนะครับผ่านแอปนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าจัดไว้น่าดูน่าชมมากๆนะครับสำหรับศึกเพชรยินดีรายการใหญ่วันนี้นะครับวันนี้ก็คัดทีเด็ดมาฝากแฟนหมัดแฟนมวยด้วยกันสองคู่ด้วยกันเน้นๆนะครับก่อนอื่นจะต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่มมวยพักยกนะครับเป็นกลุ่มมวยพักยกของ พี เค เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับกลุ่มมวยพักยกที่ได้รับมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของคนวงการมวยทุกระดับชั้นนะครับเล่นขั้นต่ำเพียงสิบบาทเท่านั้นนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับมีราคาให้ดูฟรีมีข้อมูลมีเลทนะครับให้ดูฟรีนะครับแอดไลน์มาได้เลย แอท พี เค เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับมีแอดนำหน้านะครับเล่นขั้นต่ำเพียงสิบบาทเป็นระบบฝากถอนออโต้นะครับรวดเร็วทันใจ และก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับมวยหูภาคสดติดขอบเวทีนะครับภาคสด ในเวทีทุกรอบทุกช่องนะครับภาคโดยดำชุมพรนะครับเพียงเดือนละสี่ร้อยบาทเท่านั้นสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด ห้า สี่ หก ศูนย์ สาม นะครับระบบเสียงดังฟังชัด เล่นได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูต้องฟังดำชุมพร สำหรับลายเสียงนะครับภาคในกลุ่มไลน์นะครับมีราคาให้ฟังทุกวันนะครับก็เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยตาม หน้าจอที่ท่านเห็นนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็แอดมาได้เลยนะครับเพียงเดือนละหนึ่งร้อยบาทระบบเสียงดังฟังชัดสู้ได้แน่นอนครับ ครับสำหรับทีเด็ดตัวที่หนึ่งก็มาไปคู่ที่สองของรายการนะครับคู่นี้ก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับเป็นการชกกันระหว่างแก่นอุบลพอหลักบุญนะครับวันนี้ก็มาพบกับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับสำหรับแก่นอุบลพอหลักบุญนักชกอายุ ยี่สิบห้า ปีความสูงสูงว่า หกสิบ เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับชกมาแล้วร้อยกว่าครั้งนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นที่ค่ายพอหลักบุญนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี้ห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับน้ำหนักมาชั่งวิชา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก ส่วนทางด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนั้นนักชกรุ่นน้องอายุ ยี่สิบสาม ปีได้เปรียบรูปร่างสูงยาวนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้งนะครับไฟนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มาวินนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี้ห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับส่วนน้ำหนักมาชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสาม ลดไป ศูนย์จุดสาม สำหรับเรทคู่นี้เปิดอยู่ทางด้านเจ้าแก่นอุบลนะครับเป็นต่อในราคา ห้าสี่ สำหรับคู่นี้นะครับเจ้าเพชรบ้านไร่นี้ได้เปรียบรูปร่างสูงยาวนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่ก็ถือว่าเล็กกว่านะครับสำหรับเจ้าเพชรบ้านไร่กระดูกการผ่านมวยเป็นรองนะครับ เจ้าทางทางด้านเจ้าแก่นอุบลนั้นก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยซ้ายแรงหัวจิตหัวใจดีโดยเฉพาะลูกเตะขาต่อยหมัดนะครับทำให้คู่ต่อสู้เสียทรงมวยนะครับต้นๆเนี่ยถือว่าอาวุธเนี่ยหนักแรงใช้ได้นะครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรบ้านไร่นะครับก็เป็นมวยประเภทว่ามวยเข่าในอาชีพนะครับบุกในก็ขวางหน้าล็อกลัดมัดตีนะครับเป็นมวยที่บู๊สู้ดีขยันเดินขยันออกอาวุธนะครับสำหรับคู่นี้ผมมองไปทางด้านเจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับวันนี้ดูน่าเล่นนะครับจับในได้เมื่อไหร่คิดตังค์เมื่อนั้นวันนี้ได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่นะครับวันนี้เด็กซ้อมดีซ้อมเยี่ยมมีหน้าเสียตัวเงินมาเล่นนะสำหรับเจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน ครับสำหรับตีเด็ดตัวที่สองก็มองไปคู่ที่สี่ของรายการเลยนะครับคู่นี้ก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับก็เป็นการชกกันระหว่างเพชรศิลาวอุรชาวันนี้ก็มาพบกับเดชเพชรเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับทางด้านเจ้าเพชรศิลานั้นก็ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กับทางด้านเจ้าเดชเพชรนะครับ สำหรับเจ้าเพชรศิลาวอุรชานั้นนักชกอายุสิบเก้าปีนะครับความสูงนี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดอุดรธานีชกมาแล้วก็ร้อยครั้งนะครับร้อยกว่าครั้งนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายวออุรชานะครับน้ำหนักปล่อยๆร้อยอ่าน้ำหนักปล่อยๆนี่ห้าสิบเก้ากิโลกรัมนะครับน้ำหนักมาชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด ลดไป ศูนย์จุดเจ็ด ส่วนทางด้านเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่เป็นนักชกรุ่นพี่อายุยี่สิบสองปีนะครับความสูงนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ชกมาแล้วก็ร้อยกว่าครั้งนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับอยู่กับทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดนะครับน้ำหนักมาชั่งเมื่อเช้าเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับมาลดหนึ่งปอนด์เมื่อเช้าสำหรับเบลดคู่นี้นะครับเปิดอยู่ทางด้านเจ้าเพชรศิลาเป็นต่อในราคา ห้าสี่ นะครับ คู่นี้เป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะสมาชิกนะเป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะครับเจ้าเพชรศิลาเนี่ยก็เป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยซ้ายวงในขวางหน้ามีหมัดมีศอกนะครับสำหรับเจ้าเพชรศิลาโดยเฉพาะวงในนี่มีศอกเสริมนะครับเป็นมวยที่หลักเหลี่ยมเชิงดีนะครับหัวจิตหัวใจดีเป็นมวยที่ประเภทว่าอาวุธหนักแรงนะครับวันนี้มาได้เปรียบรูปร่างต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์แต่ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับ สำหรับทางเจ้าเดชเพชรนั้นก็เป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องแต่ต่อยซ้ายแรงนะครับวงในขวางหน้าเดินเสียบตันทางเป็นมวยที่ประเภทว่า ไอ คิว มวยดีสมองมวยดีอาวุธมวยรวดเร็วนะครับคู่นี้เลยเปิดทางด้านเจ้าเพชรศิลาต่อ ห้าสี่ วันนี้ผมมองไปที่เพชรศิลาวอุรชาดีกว่านะครับได้เปรียบรูปร่างสูงยาวโดยเฉพาะเวลาจับในไล่แขนเนี่ยอาวุธชัดเจนกว่านะครับดีกว่ามองเห็นกว่านะครับสำหรับ เจ้าเพชรศิลาวออุรชาเนี่ยก็ถือว่าซ้อมดีซ้อมเยี่ยมนะครับวันนี้ เสี่ยฟิวเนี่ยเขาบอกว่าซ้อมดีมากๆนะครับเด็กตัวนี้เนี่ยบอกว่าน่าเล่นเป็นทีเด็ดเลยนะครับเด็กเนี่ยฉีดคอนชก สามหมื่น บาทนะครับสำหรับเจ้าเพชรศิลาวันนี้จัดไปเป็นที่เด็ดนะครับหนึ่งตัวแน่นๆนะครับจัดไปทางด้านเจ้าเพชรศิลาวออุรชานะครับ